วันนี้มาแข่งตกปลานะครับ ตกปลาสายรุ้ง ก็มาช้า เขาเริ่มเก้าโมงผมก็มาถึงบ่อเก้าโมง นู่นจอดรถอยู่ข้างหลังโน่นแล้วเดินไกลมาก <laughs> ก็เดินไกลพอสมควรครับได้เดินประมาณร้อยเมตรได้มั้ง ได้เห็น นี่ครับ เห็นที่พักเห็นกระต๊อบที่เขาอยู่บ่ออยู่ข้างหน้านี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันกลางบ่อฮะ นี่เอาถึงบ่อแล้วฮะเมื่อกี้จ่ายตังค่าบัตรค่าอะไรไปแล้ว คนเยอะมาก อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันกลาง กลางบ่อหาแหล่งกัน ชึบ เนี่ย บรรยากาศการแข่งขันนะครับแข่งขันตกปลาสายรุ้ง แล้วก็มี ตอนนี้เวลาก็เก้าโมง ครึ่ง เก้าโมงสี่สิบแล้วครับ ยังเงียบเหงาอยู่เลยผม ลงเบ็ดไว้สองคันนะฮะ คันเบ็ดนี้ต้องเขย่าด้วยนะครับปลาถึงจะกินดี แล้วก็มีหนอนใช้หนอนเดี๋ยวจะไปเอากุ้งกับเซียนอ้นมาเปลี่ยนใส่ นะครับ เจาะไว้สองคัน คนเยอะมากครับดูบรรยากาศโอ้โหวันนี้อากาศดีมาก นะครับสกูตเตอร์ โอเคไม่รู้จะได้หมานไหมจะได้เอาไปตัวไปโชว์เขาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เซียนอ้น ระวังรางวัลที่หนึ่งได้เท่าไหร่
ได้ที่เจาะน้ำแข็ง
ราคาสักสี่พัน
ห้าพันเลยเหรอ
สี่ห้าพันเลย รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ได้ถ้าเกิดว่าเราได้เรดดิ้งตัวใหญ่สุดใช่ไหม
อ๋อ
จะมีถ้วยให้ด้วย
มีถ้วยด้วยโอ้โหได้ปลา เรดดิ้งปลาไอ้เรดเทรานะครับได้ ใส่อะไรอะ
ใส่
กุ้ง
กุ้งกับมะกด
ป๋าขอกุ้งบ้างไง เอามาเยอะป่ะ
ในถุงเขียว
มาสักโลไหมล่ะ
อะไร
กุ้งอ่ะ
โอ้ยเป็นถุงอ่ะ <laughs> เอาเลย
<laughs>
ตัวใหญ่ก็ใช้ได้ทั้งวัน
โอเค โอ้ตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ยังไงเซียนอ้นได้แล้วตัวหนึ่ง อ่ะชิบหาย
โอ้ยเหล็กกับมือนี่ยานยานรุดไป
เซียนอ้นนะฮะโอ้โหเอาจนได้นะหลุมนี้หลุดไปสองสามทีแล้ว
ดึงแรงอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็น
มันชนขอบน้ำแข็งว่ะมันไม่มาสักที
ใจเย็นใจเย็น คือยัง
กัดใบ
เฮ้ย เดี๋ยวฮะปลาสายรุ้งมาแล้ว
เฮ้ยตัวโลโลนิดนิด
โอ้โหใช้ได้สวยครับตัวนี้
โลนิด ดูดู
อืมเอาจนได้
เกือบกินเกือบหลุดแล้วเนี่ย
ใช่โอ้ย
ดีกระตุกทัน
ดีอยู่ติดจะงอยปากเลยนี่ครับโอ้
เออ สุดยอด
สวยสวยสวย โอเค
มา
ลุยหมานหมาน ขึ้นยังขึ้นยัง
โอ้
อ่ะอ้นตัวที่สองแล้วโอ้โหตัวนี้ได้ตัวน้อยหน่อยครับ
ตัวนี้ตัวน้อย
ตัวเล็กหน่อย
สามแล้วพอแล้วเราเก็บเบ็ดได้จะเอาเบ็ดมาลงหลุมเนี่ย
เย้
สวยสวยสามตัวแล้วเสียดายว่ะ
ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยฮะตัวที่สองแล้ว
อืมโอเค
สองหรือสาม
สามแล้ว
สามแล้วโอเค สี่กับปลาตะเพียน
ไป อืมเก็บเก็บคันใดคันหนึ่งเอาคันนี้ เจ้าอ่ะ หาหาสิโล
ไหนตัวไหนไปโชว์
เห็นไหม
อ่าตัวนี้ไปขึ้นรางวัลก่อนนะฮะได้ไม่ได้หรือไม่รู้นะเราต้องวัดกัน
มาดูกันทุกคน
อ่า ให้เซียนอ้นไป นะครับแต่ผมคงไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้วครับนู่นเขาไปรวมตัวกันตรงนู้นนะฮะนู่นอ่ะ
ดูไว้เด้อครับ ดึงไปบูฮูโต๊ะเดี๋ยวคัน
เขาไปรวมตัวกันตรงนู้น ไปแล้วไปขึ้นรางวัลแล้ว ขอให้มันหมานนะมันหมานนะ ไปเดี๋ยวผมก็กลับแล้วฮะ ไปทำธุระที่บ้านต่อดีกว่า ดูบรรยากาศนี้เซียนรุดนะฮะ เซียนตกปลาแซลมอนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ โอ้โหไปสักมาเงี้ยเนี่ยโอ้โหไปเล่นลายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูบรรยากาศนี่ครับแต่เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้ว
สักมาจากเมืองไทยเต็มแขนเลย